อัญชันที่เป็นกลีบ ทิ้งกับสูตรและเคล็ดลับค่ะ ใช้ดอกอัญชันแบบนี้แล้วใช้เฉพาะส่วนที่เป็นกลีบกดน้ำร้อนใส่ค่ะพี่ยามมาดูเร็วมาให้เร็วๆมาให้ FC ดูว่าคิ้วพี่ยามเป็นยังไง อันนี้คิ้วมนนะคะ จะต้องทำการตัดเล็มทุกเดี๋ยวดูคิ้วลูกมนนะมันบอกเลยว่าสูตรเนี้ยใช้ได้ตั้งแต่เด็กและเกิดสวัสดีค่ะขอลูกสวัสดีค่ะนี่คิ้วพี่ยามค่ะนี่คิ้วพี่ยามนี่คิ้วแม่คือมันจะมีความยาว สูตรเนี้ยจะช่วยเปิดรูขุมขนแค่ดอกอัญชันอย่างเดียวนะคะ เด็ดเฉพาะกลีบดอกแล้วใส่น้ำอุ่นนะเราใช้จุ่มโดย cotton bud แล้วเช็ดให้หัวคิ้วชน คืออยากให้เขางอกตรงไหนก็เช็ดตรงนั้นค่ะ แล้วเดี๋ยวปล่อยให้แห้งเอง ไม่ต้องล้างออกในช่วงระหว่างกลางคืน อันนี้สูตรและเคล็ดลับนะ แล้วจะทำให้ขนอ่อน คนที่ไม่มีคิ้ว คิ้วดกดำขึ้น จริงไหมคะพี่แยม
จริงค่ะ
จริงค่ะ เพราะว่าน้องจะใช้สูตรนี้ตั้งแต่เกิด บอกเลยว่าตั้งแต่วันแรกที่คลอดออกจากท้องแม่ค่ะ อันนี้เป็นสูตรง่ายๆนะ ที่อยากจะให้หลายๆคนนำไปปรับใช้ดู แล้วก็ย้ำกันอีกทีสำหรับคนไม่มีเวลาค่ะ คนที่อยากจะผมสวย มีปัญหาผมหงอก มีปัญหาผมร่วงหนักๆ สมุนไพร และเป็นสมุนไพรแท้ 100% สั่งกันเข้ามาค่ะ ถ้าไม่มีเวลาและอยากจะได้สูตรดีๆสำหรับผมหงอก ผมร่วง ผมบาง 390 บาท ส่งฟรีเก็บเงินหน้าบ้านห่อใหญ่มาก จากปกติ 450 ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับคลิปดีๆค่ะ พี่แยมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ